สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ สิบ นาทีรีวิวจบกับช่วงส่องตัวอย่างกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมและในครั้งนี้นะครับกับตัวอย่างภาพยนตร์ที่เรียกได้ว่าเป็นจักรวาลหนังผีที่ตัวผมเองเนี่ยชื่นชอบแล้วก็โปรดปรานมากๆนะครับคือแบบว่าแค่แจ้งเตือนขึ้นมาว่ามีตัวอย่างใหม่ออกมาเนี่ยนะถึงกับต้องวางทุกอย่างแล้วมานั่งทำคลิปนี้ก่อนเลยนะครับผมกับภาพยนตร์จากจักรวาล Conjuring นะครับผมกับ The Conjuring สี่ Last Rites ครับผม
Don't touch anything. Everything you see here is either haunted, cursed, or been used in some sort of ritualistic practice. Nothing's a toy. Not even toys. Cases. Maybe thousand. Every case is different. Every family's different. Once we start, there's no going back. Anything can happen. And most likely anything will.
ว้าว โอ้ผมไม่รู้จะเอาคำไหนมาอธิบายนะฮะคือมันได้กลิ่นอายของความเป็น Conjuring หนึ่งกับสองแบบชัดเจนมากคือในภาคสามเนี่ยมันก็สนุกนะฮะแต่ว่ามันคือความหลอนมันน้อยลงนะครับมันไปในทางแฟนตาซีซะเยอะนะครับแต่ว่าครั้งเนี้ยกับไอแนวที่ต้องมาสืบสวนสอบสวนเรื่องคดีในบ้านต่างๆเนี่ยอันเนี้ยตัวผมมันชอบมากคือผมอ่ะเคยดู Conjuring ครั้งแรกคือภาคสองนะครับขอเท้าความนิดนึงแล้วผมก็ตกหลุมรักหนังแนวนี้มากๆคือผมมาชอบดูหนังแนวเกี่ยวกับพวกการทำพิธีกรรมหรือว่าแนวความเชื่ออะไรต่างๆของของทุกทุกทุกประเภทนะครับซึ่งมันทำให้เราได้เรียนรู้วัฒนธรรมแล้วก็ความเชื่อใน ในภูมิภาคในประเทศต่างๆไปไปในตัวนะครับเวลาที่เรามาเปรียบเทียบของบ้านเราเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าแบบอ๋อบ้านเขามีแบบนี้บ้านเรามีแบบนั้นอะไรประมาณนี้นะฮะมันสนุกไปกับการดูอะไรพวกนี้อย่างเช่นของเกาหลีก็จะมีไอ้อะไรนะที่เป็นพิธีขับไล่ผีอ่ะนั้นผมก็ชอบมากเหมือนกันเพราะเป็นการทำพิธีกรรมแบบจริงๆนะฮะในการไล่ผีเพราะฉะนั้นผมเลยรักซีรีส์ Conjuring นี้มากๆนะฮะโอเคทีนี้เดี๋ยวในภาคนี้นะครับเราเห็นอะไรกันบ้างเดี๋ยวไป recap กันสักเล็กน้อยนะครับซีนแรกนะครับก็น่าจะเหมือนทุกครั้งนะครับก็คือมีคนมาเยี่ยมชมบ้านวอร์เรนนะครับซึ่งบ้านเขาเนี่ยจะเป็นกึ่งพิพิธภัณฑ์สำหรับเก็บสิ่งที่เป็นอะไรวัตถุต้องสาปวัตถุที่มีผีสิงตามความเชื่อของเขาอะนะครับเอาไว้เยอะแยะมากมายแล้วก็จะมีคนเข้ามาเยี่ยมชมอยู่เรื่อยๆนะครับและเอสก็จะต้องเตือนแบบนี้ทุกครั้งนะครับว่าห้ามแตะต้องอะไรทุกอย่างที่อยู่ในห้องนี้ถึงแม้มันจะเป็นแค่ ของเล่นนะครับก็ห้ามไปยุ่งกับมันอ่าแล้วเราก็จะได้เห็นพวกของเก็บต่างๆนะครับที่เรียกได้ว่าไงเป็นทั้งกิมมิคของจักรวาลนี้นะครับที่มันจะมารวมๆกันอยู่ในนี้แหละอย่างเช่นภาพของผีเดอะนันนะฮะที่เราเห็นอยู่นี้เกาะซามูไรนะครับอันนี้อันนี้น่าดูนะจริงๆอันนี้ผมอยากให้มี spin-off ของตัวนี้มากเลยว่าแบบได้มาได้ยังไงอันนี้ก็จะเป็นพวกของในพิธีกรรมต่างๆนะครับโหลนี้ถ้าผมถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าผิดถูกไงขออภัยนะครับเหมือนจะมาจากในภาคที่แล้วนะที่อยู่บนโต๊ะพิธีกรรมนะครับและสุดท้ายนะครับผมก็คือตุ๊กตาที่โด่งดังที่สุดนะครับในพิพิธภัณฑ์ของเขานะครับก็คืออานาเบลนะครับผมอันนี้แถมให้เป็นเกร็ดความรู้เล็กน้อยๆนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่อาจจะไม่ได้ ซีเรียสหรือว่าไปอ่านเชื้อประวัติของเขามากมายนะครับก็คือว่าตุ๊กตาที่เห็นอยู่เนี่ยตัวเนี้ยนะครับอันนี้เป็นของปลอมนะฮะถูกเอามาถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเอามาใช้ในหนังซึ่งตุ๊กตาอันนาเบลจริงๆตัวจริงๆนะครับหน้าตาน่ารักกว่านี้เยอะนะครับแต่เรื่องความหลอนเนี่ยไม่แพ้กันนะฮะซีนนี้นะครับสิ่งที่แอบสังเกตเห็นเล็กๆนะครับก็คือตรงป้ายนะครับที่เป็นอาบนแผงกั้นเขียนว่า Preston Police นะครับก็คือเมืองพริสตันนั่นเองเดี๋ยวเราจะต้องมาดูกันนิดนึงว่าในเมืองพริสตันเนี่ยคดีของคู่รักคู่นี้นะครับเอ็ดแล้วก็ลอเรนเนี่ยมีคดีอะไรบ้างนะครับแต่ว่าในใจผมมาเท่าที่เคยฟังมานะมันมีอยู่คดีนึงแต่ไม่แน่ใจว่าจะใช่คดีเดียวกันหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เรื่องปกตินะครับในการทำพิธีการสืบสวนพวกคดีต่างๆนะครับก็จะมีการอัดเสียงบันทึกเก็บไว้ตลอดนะครับเพื่อที่จะเอามาฟังย้อนหลังว่ามีอะไรที่เขาอาจจะตกหล่นไปนะครับอันนี้ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดน่าจะเป็นภาพเหมือนกับภาพความหลังนะในตอนที่เขาจะเป็นวิทยากรในการที่สอนวิชาอะไรนะป้องกันตัวจากศาสตร์มืด <laughs> อันนั้นแฮร์รี่พอตเตอร์สอนวิชาเกี่ยวกับจิตวิญญาณนะครับอ่ะตรงนี้นะครับมาจากแฟ้มคดีจริงนะครับมันน่าตื่นเต้นตรงคำว่าจริงนี่แหละก็คือในภาคหนึ่งกับภาคสองอ่ะอันนั้นเป็นบ้านเพอร์ลอนกับบ้านอะไรวะไอเอ็ดฟิลโฟตไกฮอตสันนะครับสำหรับซีนนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าตัวละครตัวที่เราเห็นอยู่เนี่ยใช่จูดี้หรือเปล่านะครับแต่ถ้าดูจากอายุอานามของเอ็ดแล้วก็ลอเรนเนี่ยที่ในตัวอย่างเนี่ยนะครับทำให้แกเนี่ยดูมีอายุมากขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยเดาว่าอันเนี้ยเป็นไปได้ไหมว่าจะเป็นจูดี้นะครับซึ่งก็คือลูกสาวของเอ็ดแล้วก็ลอเรนนี่แหละซึ่งถ้าใช่เนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันจะมีมืออะไรบางอย่างนะครับเกาะอยู่ซึ่งเป็นการบ่งบอกว่าครอบครัวเนี้ยกำลังถูกคุกคามจากอะไรบางอย่างนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยจะไม่ค่อยเกิดขึ้นสักเท่าไหร่นะครับสำหรับซีนต่อมานี้นะครับอันนี้ไม่มีอะไรแค่จะให้ดูว่าจังหวะจะโคนในการที่จะปรากฏตัวของสิ่งลี้ลับบางอย่างเนี่ยนะครับการใช้จังหวะแบบเนี้ยลูกเล่นแบบเนี้ยมันแบบว่ามันคลาสสิกมากๆแต่ว่ามันก็ได้ผลมากๆเหมือนกันครับคือรู้แหละว่าจะโดนมันจะทำยังไงได้วะทั้งๆที่รู้ว่าจะโดนแต่ไอ้สิ่งที่โดนมันไม่ใช่สิ่งแบบที่คิดเออมันน่ากลัวตรงนี้นี่แหละ และขณะอัดอยู่ก็ฟ้าผ่าฟ้าร้องฝนตกนะฮะบรรยากาศโคตรได้ อันนี้ก็คงจะเป็น หน้าตาสมาชิกของครอบครัวนะครับที่ประสบเหตุในภาคนี้นะครับ ซึ่งถ้าตัวผมเข้าใจไม่ผิดนะ เดี๋ยวผมขอเช็คนิดนึงแล้วกันว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับ เพื่อที่ผู้ชมจะได้ไม่สับสนไปด้วยนะครับ โอเค ในภาคนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวของครอบครัวสเมลนะครับผม ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวของครอบครัวที่เจอปรากฏการณ์ที่เรียกว่า paranormal activity นะครับหรือว่า paranormal investigator หรืออะไรก็ตามนะครับที่แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ หรือก็คือว่าปรากฏการณ์เหนือธรรมชาตินั่นเองนะครับคล้ายๆกับภาคหนึ่งและภาคสองที่ผ่านมานะครับผมสิ่งที่น่าสนใจอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือซีนนี้ครับผม อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ แต่ว่าจากที่เห็นนะครับจะมีการสั่ง run กล้อง แล้วก็จะมีการ live on air ที่เราเห็นด้านข้างนี้นะครับเป็นไปได้ไหมว่าจะมีการถ่ายทอดสดการทำพิธีหรืออะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับจากซีนนี้นะครับผมติดใจกับคำพูดของคุณลอเรนนะครับเดี๋ยวว่ามีบางอย่างเปลี่ยนไปนะครับแล้วก็ดูจากตัวอย่างเนี่ยดูว่าคุณลอเรนเนี่ยแกเหมือนแบบว่าเหมือนแกอ่อนแรงลงไปเยอะนะครับอ่ะอันนี้ค่อนข้างชัวร์แล้วนะครับว่าที่เราเห็นนั่นก็คือน้องจูดี้นะครับกับโจทย์เก่านะฮะที่อยู่เป็นเงาอยู่ด้านหลังมุมฝั่งนู้นนะครับก็เป็นตุ๊กตาน่ารักตัวหนึ่งนะฮะอยู่บนเก้าอี้โยกนะฮะก็หลายท่านน่าจะรู้ดีนะครับซีนนี้เป็นซีนที่คุณเอ็ดแล้วก็ลอเรนนะครับมาร่วมงานศพของใครบางคนนะครับซึ่งการที่สองคนนี้มาร่วมงานศพด้วยเนี่ยอ่ามันทำให้ผมรู้สึกใจไม่ดียังไงไม่รู้ คือมันจะต้องเป็นคนสำคัญสักคนหนึ่งอะนะครับถึงขั้นกับว่าทั้งสองคนเนี่ยจะต้องมาร่วมงานศพด้วย และซีนนี้ <laughs> ผมหวังว่าจะไม่ใช่นะ คือมันเป็น feel เหมือนในบ้านของครอบครัววอลเลนเลยจะบอกนะว่านั่นจูดี้อ่ะโอเค จากที่เห็นนะครับรวมๆแล้วเนี่ยคิดว่าน่าจะมีเหตุการณ์มากกว่าหนึ่งเหตุการณ์หนึ่งสถานที่นะครับที่เกิดขึ้นในภาคนี้นะครับแต่ว่ามันน่าจะมีอ่าเอาเรื่องที่ดังๆของสองคนนี้หลายๆเรื่องเนี่ยเอามารวมไว้ด้วยกันเพื่อที่จะปิดจักรวาลนี้นะครับเพราะว่าตัวนักแสดงเนี่ยเริ่มอายุเยอะละนะครับแต่จริงผมอะไม่ค่อยไม่ค่อยอยากให้มันปิดเลยคือผมชอบดูมากเลยซีรีส์เนี้ยเออมันแบบมันสนุกมากเลยแต่ถ้าจะไปเล่นทางอื่นต่อก็ก็โอเคนะครับแต่ว่ามันยังมีให้เล่นได้อีกเยอะเลยจักรวาลอ่าอย่างเรื่องอย่าง The Nun ก็ยังไม่จบใช่ไหมแอนนาเบลมันก็ยังไปต่อได้เรื่อยๆนะครับแล้วยังมีของที่มันอยู่ในห้องอีกเห็นบอกเป็นพันพันชิ้นอ่ะก็คือ <laughs> ก็คือจะหยิบมาเล่าได้ก็คืออีกเยอะนะครับแต่ว่าตัวนักแสดงอาจจะต้องเปลี่ยนละโอเคยังไงก็ตาม The Conjuring Last Rites นะครับมีกำหนดฉายกันยายนที่จะถึงนี้นะครับส่วนตัวผมเนี่ยยังไงก็ไม่พลาดแน่นอนนะครับไปช่วยกันปิดตำนานจักรวาลที่เรารักอีกหนึ่งจักรวาลนะครับผมโอเคสำหรับสองตัวอย่างวันนี้ก็ขอลาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ